สวัสดี FC ทุกคนนะครับ ในคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปการลงสนามครั้งแรกของหนูดำของเรานะครับผมนะ โอ้ตอนมาขึ้นรถนี้มองหาเพื่อนไม่เจอเลยนะฮะ เพราะว่าเพื่อนเขาไปกันหมดแล้ว เหลือผมคนเดียว <laughs> โอเคนะฮะ ออกจาก track ไปครับผม นะการลง track ในกฎกติกาก็จะมีการใส่ถุงมือ แล้วก็มีหมวกกันน็อกนะครับ ซึ่งผมตอนนี้ยังใส่ไม่ทันนะ เอารถเข้า track ก่อนนะ จุดสตาร์ทก่อนนะครับผม นะ พอมาถึงก็จะมี หลายรุ่นนะฮะ หลายรุ่นวิ่งรวมกัน แต่ว่าเวลาเราจะคิดแยก เวลาจะคิดเฉพาะรุ่น 660 เฉพาะคือเฉพาะมิร่าของเรา หรือรุ่นอื่นที่มี 660 ในการแข่งขันครั้งนี้ก็ แบบ ไม่ได้ว่าเอาจริงเอาจังอะไรมากนะฮะ เอา feel ในการขับขี่บนท้องถนนในสนามนะฮะ ก็จะมีรางวัล 1 2 3 วันแรกวิ่งเขาจะวิ่ง 2 วันนะฮะ คือวันเสาร์กับวันอาทิตย์นะ วันแรกผมก็ลงวิ่ง นะ ทุกคนก็ ในใจก็ตื่นเต้นมากนะฮะ แต่ดูอาการแบบทำนิ่งไปอย่างนั้นแหละนะ ทำนิ่งไปอย่างนั้นนะฮะ ทำฟอร์มไป นะ แต่จริงๆในใจหัวใจเต้นตุ๊บๆแล้ว จะเป็นยังไงวะ เราไม่เคยวิ่งสนามนะฮะ หลายคนก็คงจะมีอาการเดียวกันกับผมนะ มือใหม่ทุกคนนะฮะ ก่อนอื่นต้องบอกว่าหนูดำเราเนี่ยเป็นรถเกียร์ออโต้ เครื่องเดิมเลยนะฮะ เดิมคือเดิมโรงงานนะ ไม่ได้แต่งเติมอะไรเลยนะ แล้ววันที่ไปโช้คฝั่งซ้ายอ่ะ ผมก็เสียด้วยดังกึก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 นะเวลาวิ่งนะครับ นี่ก็เริ่มจุดสตาร์ทแล้ว ผมก็อยู่แถวที่2นะ มาเห็นมิร่าเหมือนกัน มี มิร่า2คันเลย คันแดงกับ กระบะคันหนึ่ง แล้วก็คันเก๋งคันหนึ่ง ที่แต่งเป็น70นะฮะ คันนี้ ผมก็ ทำนิ่งไปก่อนนะ ช่วงนี้นะ เราก็รอรถมาให้ครบกันนะครับ นี่มี โลตัสวิ่งอยู่ข้างๆ เฟอร์รารี่ก็มีนะ แต่พวกนี้เวลาวิ่งจริงๆ เขาก็เวลาของเขานะ เขาจะมีตัวจับเวลาใส่ในรถแต่ละคันนะครับ ของเราก็อยู่ในกลุ่ม K-Car นะ เครื่องไม่เกิน 1000 ซีซี นะครับผม ก็คือ 600 ซีซี 850 ED10 ได้พวกนี้ได้นะครับ ตอนนี้ผมก็ กำลังจัดแต่งรถอยู่ คาด ยังไม่ได้คาดเข็มขัดเลยนะฮะเดี๋ยว เขาก็คงจะมาบอกว่าคาดเข็มขัดนะ ตอนนี้ตื่นเต้นมาก นี่วิ่งไปเราอยู่แถวสุดท้ายนะของเราอยู่แถวสุดท้ายนะ นี่ นะครับ ก็ตามรถคันข้างหน้านี่เป็นรถคลาสสิกนะแต่เครื่องโคตรแรงเลยนะครับ นะ เขาก็จะเอาตัวจับเวลา มาใส่ไว้ในรถนะครับ เราก็คาดเข็มขัดรอเลยจังหวะนี้นะฮะ
ตอนที่แรกยังไม่ต้องเหยียบ เกิน60 ใช่ไหมพี่
มีคันข้างหน้าก็
พอไปแย่เลย
มี L500 นะฮะแล้วก็
เต็มที่เลยนะ
Gino อยู่คันข้างหน้าผมขวามือนะฝั่งขวามือ
อ๋อ ครับครับ ครับขอบคุณครับ
คุยกับ สอบถามเขาหน่อยว่าขับยังไงเขาบอกว่าขับตามสบายเลย เหมือนขับบนท้องถนนแหละเข้าโค้งให้ถูกก็พอเขาบอกนะ ก็ประมาณนี้นะฮะ ไปตื่นเต้นตื่นเต้น โอเคครับผมก็ถึงตาเราสตาร์ทนะฮะ แถวหน้าเขานำกันไปก่อนแล้วนะฮะตอนนี้มาก็ ทีแรกผมก็คิดว่าขับง่ายๆนะในการลงสนามนะฮะแต่จริงๆโค้งเวลาเข้าโค้งจริงๆโอ้โหดูฮะยังตื่นเต้นนะยังทำใจไม่ได้ พยายามตั้งสมาธิอยู่นะฮะว่าเขาไปลายไหนกันผมก็ตามตูดข้างหน้าไปก่อนนะฮะ หนูดำเราก็เหยียบเต็มที่ก็ ถามว่าแรงไหมมันแรงในแบบมิร่านะฮะแรงแบบมิร่าเครื่องเดิมเนาะ ก็ไปได้ประมาณนี้ ตอนทีแรกผมก็ยังไม่กล้า เทโค้งเท่าไหร่นะ ก็ยังมีแตะเบรกบ้างนะฮะรอบแรกนะฮะผมยัง ดูลาดราวก่อนนะในใจคิดว่าเดี๋ยวขับไปก่อนสักรอบนึงเพราะว่าเขาใช้เวลาในการวิ่ง20นาที เขาจะเอารอบแบบเวลาที่ดีที่สุดใน20นาทีของเราเนี่ย ขึ้นเวลานะฮะ เราก็ขับดูทรงไปก่อนนะ โอเครอบแรกยังไม่ถึงครึ่งสนามนะทุกคนนะฮะ มันเลยนะในสนามคือถนนเขาดีมากนะฮะไม่มีหลุมเลย นะ โอเคก็เหยียบ อย่างเดียวเลยตอนนี้เหยียบทางตรง ผมก็คิดว่ามันจะเข้าโค้งง่ายนะผมก็เหยียบทรงอย่างเดียวเลยพอมาถึงโค้งผมก็เท มาฝั่งนี้นะฝั่งขวามือเพื่อที่เราจะเข้าซ้าย ฟ้าบนะฮะ โอ้ดึงนะเนี่ยดึงนะเนี่ย <laughs> จังหวะเทเนี่ยเสียงยางนี่เอียกเอียกเลยนะ นี่ฮะโค้งมาโค้งที่3เนี่ยโค้งนี้แบบโค้งปราบเซียนมากนะทุกคนเพราะมันโค้งใหญ่ใหญ่ นะแต่เรายังไม่ได้รู้ลายรถนะฮะว่าเทฝั่งนี้เราจะไปยังไงนะฮะเห็นไหมมันโค้งยาวมาก โค้งยาว ไป เราก็เหยียบไปตอนนี้มองไม่เห็นใครเลยครับผมมองไม่เห็นใครเลย ตอนนี้ก็ไปกันหมดแล้ว เหมือนเราวิ่งเดี่ยวๆเลยนะตอนนี้ ฮะผมก็ค่อยๆทำความเร็วขึ้นมา โค้ง3โค้ง4มาแล้วโค้งที่5โค้ง5 นี่โค้ง5ไปก่อนปึ๊บก็ยังไม่เห็นใครเลย นะยังไม่เห็นมิร่าเราเลยนะฮะ จังหวะนี้ เราก็โค้งไปเรื่อยๆนี่จังหวะโค้งเหมือนจะโค้งง่ายนะทุกคนแต่จริงๆมันโค้งยากนะ เราต้องเข้าเลนเข้าลายให้มันถูกนะครับ รอบแรกผมยังขับดูเหมือนแบบช้าๆอยู่นะ นี่ฮะเจอ BM แซงเข้าไปแล้ว นะคงไปหวดกับเขาไม่ได้นะเครื่องคนละ CC เดี๋ยวไว้ให้เราเก่งก่อนนะ ค่อยเอาเครื่องแรงๆมาลงอย่างน้องบุญชูนี่มันเลย ผมนี่คิดว่างาน classic car เนาะก็เอารถ ที่ของเราคิดว่าดูดีที่สุดแล้วมา แต่จริงรถผมดูดีทุกคันนะอยู่ที่ชอบเอามา อีกอย่างตัวนอกการเทโค้งอะไรมันดีกว่ารถ บ้านเรานะ โอเคครับผมไปกัน นี่เข้าทางตรงตรงโพเดียมนะฮะตรงสแตนนะฮะอันนี้คือเหยียบมีเท่าไหร่ใส่ให้เต็มที่นะฮะทางตรงตรงนี้นะ แล้วก็ค่อยมาเบรกอีกที ตรงโค้งแรกโค้งที่เราออกจุดสตาร์ทนะฮะโค้งนี้คือแบบ นี่มากนี่ผมก็เริ่มกล้าเทโค้งแล้ว เริ่มทิ้งโค้งได้แล้วนะฮะ หนูดำของเราก็ ผมว่าวันที่ไปนะผมทำการ กับช่างส่วนตัวนะทำการไล่เบา แล้วก็กองพวกเนี้ยคิดว่าใส่กอง เครื่องเดิมไงใส่กองอะวิ่งไม่ดีแน่ถอดกองทิ้งนะ ถอดกองออกเอาลำโพงออกนะอะไรที่มันทำให้เบานิดนึงได้ก็เอา นะตามสเต็ปโดมินิกโทเรโต้ <laughs> ก็ทำไปนะฮะ เฮ้ยเจอมิร่าแล้วเจอมิร่าแล้วทุกคน เจอรถป๋าเนี่ยป๋าคนนี้อายุประมาณสัก70ปีได้แต่ใจยังชื่นชอบในความแรงอยู่ป๋านี่ออกก่อนผมนะ ออกอยู่แถวแรกนะผมก็ไล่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 บี้เลย ตอนนี้ยังแซงไม่ได้นะ รถป๋าก็ ผมสังเกตรถป๋าวิ่งไปมีควันออกท่อด้วยนะ <laughs> ไม่รู้เกิดปัญหาอะไรหรือเปล่านะฮะ โอเค ไป โค้งนี้แหละผมกะว่า ผม จัดการป๋าได้แน่ นะ ในใจนะ <laughs> โอเคเห็นไหมเทโค้งมาผมก็แซง ป๋าบอกไม่รอกันเลยป๋าบอกโอ้โหนะเดี๋ยวมีคันหนึ่งมาเราวิ่งกับคันใหญ่ผมก็ตกใจนะเวลาเขาจะแซงเราแบบแต่เราวิ่งครั้งแรกไงเราไม่รู้จะทำตัวไงก็เบรกให้เขาแซงไปก่อน นะแต่ถ้าไม่เบรกเวลาผมว่าดีกว่านี้นะ เดี๋ยวค่อยลุ้นเวลากันเราก็ขับไป จริงๆถ้าขับเราได้ขับสัก 2-3 รอบนะผมว่าผมกล้าเทโค้งให้แรงกว่านี้ได้นะ แต่เนื่องจากโช้คด้วยเวลาเทโค้งไปโช้คมันกึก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 เลย มันโช้คตายอยู่ข้างนึงนะ อ๋อ เราแซงป๋าได้แล้วคันหนึ่งมิร่าของเรานะฮะ มา ต่อไปยาวๆเลยครับผมวันนี้วิ่ง20นาทีผมกะเอาให้เต็มที่เลย หนูดำวิ่งไปผมก็ดูเข็มไมล์อยู่ความร้อนปกติไหมนะฮะ ก็ถือว่าปกติ เพราะว่าผมปิดแอร์ไว้เพราะเราใช้เครื่องยนต์หนักนะฮะเราต้องการที่จะ ใช้เครื่องยนต์อย่างเดียวไม่ให้ คอมแอร์มาฉุด ลากเครื่องนะฮะ โอเคโค้งมา ตอนนี้ผมก็ยังไม่มั่นใจในการเทโค้งเท่าไหร่นะ เพิ่งผ่านไปรอบหนึ่งนะฮะ แต่เวลาผมรู้สึกว่าเวลาผมขับดีขึ้นเรื่อยๆนะดีขึ้นเรื่อยๆตามลำดับ นะ <coughs> โอเค มาถึงโค้งสุดท้ายที่จะเข้าทางตรงนะครับ นี่โอ้ยเจอกระบะแดงกระบะแดงคันนี้มีกล่องนะที่แซงผมไปนะ่ะมีกล่องรถขึ้นเขาเทอร์โบคือทำเยอะนะฮะ ก็ปล่อยให้เขาแซงไปก่อน <laughs> ตามสไตล์ นะ โอเคเราก็พอดูดตูดเขาได้บ้าง ทีนึง นะโอ้โหเจอพอส ไปแล้วกระบะเข้าไปแล้วเข้าทางตรงเข้าไปซัดยาวเลยนะฮะ โอ้โหเรานี่แบบเหยียบ บูทมา ซะเต็มที่ก็ไปได้แค่นี้นะแต่ถามว่าแรงไหมในใจหนูดำเครื่องเดิมเงี้ยผมภูมิใจมากเพราะว่าแรงในระดับหนึ่ง เครื่องแบบ20ปีที่แล้วนะยังวิ่งได้ขนาดนี้ถือว่าโอเคนะอันนี้อวยรถตัวเอง <coughs> เสร็จทางตรงนะฮะมา เข้าสู่โค้งที่1นี่เวลาผมเริ่มดีขึ้นเนี่ยรอบเนี้ยผมรู้สึกว่าผมเริ่มมั่นใจแล้ว เริ่มเข้าโค้งได้แบบ ไม่หวาดเสียวแล้ว นะผมก็คิดว่าเฮ้ยมันเทโค้งได้นี่หว่าหนูดำของเรามันไปกับโค้งได้เพราะ ผมคิดในใจว่าทางตรงเนี่ยผมสู้เขาไม่ได้แน่ๆนะเลยผมเลยพยายามจะเข้าโค้งให้ได้เร็วที่สุด ผมคิดอย่างนี้นะฮะ โอเค โอ้โหคันนี้แซงผมนะ แซงผมไปนะกระบะคันนี้ เอ้ยไม่ใช่รถเก๋งคันนี้เป็น L70 นะฮะก็ แซงผมไปผมก็ตามดู ไปก่อนแต่เขาขับรถดีมากนะ คันนี้ขับดีเขาเทโค้งลายเขาได้หมดเลยนะเห็นสังเกตได้เลย นี่เห็นไหมเขาเข้าลายดีมากลายเขาแม่นมาก พอผมก็ดูแล โอ้โห อันนี้แซงผมไปอีกมินิแซงไปอีกนะ เดี๋ยวจังหวะต่อไปเราจะไล่คืนนะฮะไล่คืน มันตรงนี้ นะผมเริ่มเข้าโค้งได้แล้ว ผมเริ่มมั่นใจในการเข้าโค้งเพราะว่าทางตรงรถผมอะคือมันแรงของในระดับหนึ่งแหละแต่มันสู้เขาไม่ได้ ผมเริ่มเข้าโค้งตามคันแดงก่อนคันแรกเราต้องสู้กับมิร่านะฮะอย่างอื่นเราสู้ไม่ได้อยู่แล้วเพราะเครื่องคนละซีซี ป๊าบป๊าบนะโดนปาดเข้าไปรถเขาแรงให้เขาไปก่อน ต่อไป เริ่มทิ้งห่างผมไปเรื่อยแล้ว ผมก็ ดูลาดราวก่อนว่าทิ้งโค้งได้ประมาณเท่าไหร่รอบแรกผมลองเทที่80รอบที่2ก็ สัก90ขึ้นมาเรื่อยขึ้นมาเรื่อยนะน่ะรถ เอ้ยรถมีควันขาวเว้ยคันข้างหน้าผมก็สังเกตเอ้ยรถควันขาวเริ่มออกแสดงว่าอัดเครื่องหนัก ลากรอบสูงไปหรือเปล่า นะ นี่จังหวะนี้ผมซัด จังหวะนี้ผมคิดว่าผมจะแซงได้นะ แต่ว่าเข้าทางตรงก็เสร็จเขาอยู่ดีนะแต่ก็เริ่มใกล้แล้ว เพราะว่าเขาจะช้าตอนที่เข้าโค้งนะฮะ ผมเหยียบซะเต็มที่นะเหยียบเต็มที่แล้วเนี่ยเหยียบเต็มที่แล้วก็ดูดตูดเข้าไปนะดูดตูดเข้าไป นี่ขึ้นโค้งมา เอาโค้งไปหนูดำของเรา ก็มีข้อได้เปรียบในการเข้าโค้งหน่อยนะฮะ แต่การเข้าโค้งมันก็ขึ้นอยู่กับ คนผู้ขับขี่นะฮะว่าเราจะเข้าลายไหนนะ เห็นไหมพอทางตรงเขาทิ้งห่างเราอีกแล้วพอทางตรงนะ เพราะรถเขาเป็นเกียร์ธรรมดานะทุกคน เกียร์ธรรมดามันจะเข้าโค้งเทโค้งได้ดีกว่า ใครที่ ชอบเอามาลงสนามนะฮะผมแนะนำให้เอาเกียร์ธรรมดามานะ เกียร์ออโต้ มันก็ขับได้นะแต่มันก็ต้องคนขับเซียนนิดนึงนะเกียร์ออโต้นะมันต้องมีการ change เกียร์หน่อย ถ้ารถ change เกียร์ได้นะฮะ เริ่มแล้วผมก็เริ่มตามมาเรื่อยๆแล้วครับผม แต่ผมพยายามจะไม่ทิ้งห่างคันข้างหน้านะฮะ เพราะว่าต้อง แข่งขันกับเวลาเพราะว่าใครได้เวลาดีสุดก็คือเป็นผู้ชนะไปนะฮะ โอเคตามไปโหตามอยู่พักใหญ่นะรถคันนี้กว่าผมจะแซงได้นะ เนี่ยตามอยู่พักใหญ่ เนี่ยฮะจังหวะโค้งแบบนี้ผมก็เริ่มตามทันเขานิดนึง นะใกล้เข้ามานิดนึงนิดนึงนะฮะ ใกล้เข้ามาใกล้เข้ามา ปึ๊บนะโค้งนี้โค้งนี้ ไปแต่มันอยู่แต่ผมคิดว่าพอรถพวกนี้เขาออกก่อนผมนะถ้าออกก่อนถ้าผมตามเขาทันได้ก็แสดงว่าเวลาผมดีอยู่นะพอผมไล่ขึ้นมาเรื่อยๆ นี่พอเจอโค้งผมปาดเข้ามา ในเลยผมแซงเลนในเลยนี่จังหวะนี้เอาครับ จังหวะโค้งนี่เราก็ขึ้นนำไปเป็นที่เรียบร้อย ไปจังหวะต่อไปนะ เราก็ไล่ทำความเร็วขึ้นมาเรื่อยๆครับผม นี่ผมเพิ่งจะเริ่มเข้าใจการเข้าโค้งแล้วนะ เนี่ยผ่านมาจะครึ่งประมาณ10นาทีได้เนี่ยผมเพิ่งเข้าใจในการเข้าโค้งนะ โอเคผมก็ทำเวลาดีขึ้นมาเรื่อยๆนะ ผมเจอแล้วคันหนึ่งจีโน่อยู่ข้างหน้านะฮะจีโน่นะเดี๋ยวผม <laughs> ไล่เก็บจีโน่นะคันต่อไปมันนะมันจริงๆนะหนูดำเราเนี่ยผมโคตรรักเลยจริงๆคันนี้ผมบอกได้เลยนะ ทำแบบรถมันสมรรถนะมันไม่แรงหรอกแต่ว่าการช่วงล่างเขาอะ ค่อนข้างดีเลยทีเดียวช่วงล่างรถคันนี้ ถึงขนาดโช้คมันเสียอยู่ข้างหน้าอันหนึ่งก็เหอะนะผมเห็นข้างหลังเป็นจีโน่แล้วนะฮะจีโน่คันนี้ก็เครื่องเป็น EFDT เกียร์ธรรมดาด้วยนะ หนูดำของเราจะสู้ได้ไหมไปดูกันนะครับนะ ท่านผู้ชมอย่าเพิ่งเบื่อนะ ดูว่าเราจะเก็บ สู้จีโน่คันข้างหน้าได้หรือเปล่านะ <laughs> แต่ในใจผมก็คิดว่าถ้าทางตรงผมสู้เขาไม่ได้นะ เนี่ยจังหวะเนี้ยเขาทิ้งหายเลยนะ นะเห็นไหมเขาทิ้งหายเลยผมก็ยังดูดตูดไม่ได้ดูดตูดเรียกได้ว่าแบบระยะห่างประมาณ500เมตรได้นะเกือบกิโลนะ จังหวะนี้ โอเคทางตรงเขาซัดใหญ่เลยนะไม่รอเลยนะ มีเท่าไหร่ใส่ให้หมดเขาบอกนะฮะทางตรง ผมก็เริ่มแล้วเริ่มเห็นตูดทางโค้งเขาแล้วเขาเริ่มเบรกไงแต่ผมไม่เบรกไงเนี่ยผมซัดเข้าโค้งเต็มที่เลยไง <laughs> พอเห็นโค้งเนี่ยผมรู้แล้วว่ารถผมเข้าลายได้ผมไม่เบรกเลย นะผมเหยียบทรงพอทางตรงนะ นี่จังหวะทางตรงของเขา ก็เริ่มบี้มาใกล้แล้วเริ่มบี้มาใกล้แล้ว นี่ โอเคเขาเข้าลายแล้วเขาเข้าลาย พอเข้าลายมาตรงนี้นะฮะ โอ้โหนี่เขาจะช้าตรงช่วงโค้งตรงเนี้ยแต่ผมไม่เบรกไงผมซัดเลยผมเหยียบส่งอย่างเดียว เนี่ยผมก็จี้ตูดเข้ามาแล้ว จี้ตูดจีโน่แต่ไม่รู้ว่าลายนี้ ผมจะมีจังหวะแซงหรือเปล่าแต่ผมเห็นช่องแล้วผมเห็นช่องจังหวะแซงแล้วผมแซงเลย เพราะเขายังไงเขาก็ตีโค้งออกนอกอยู่แล้วผมแซงไปเลย นะฮะ นี่เขาโค้ง เจอโค้งเลยผม เหยียบหายเหยียบหายเลยนะฮะ นี่ฮะ เวลาผมในรอบนี้น่าจะดีขึ้นนะฮะทุกคนดีขึ้นเลย เพราะผมแข่งจนจบ นะคิดว่าเราทำความเร็วได้ตรงที่โค้งนี่แหละส่วนทางตรงเราก็พอประมาณเพราะว่ารถเราไม่ได้แรงมาก แรงสู้เขาไม่ได้แรงแหละแต่แรงสู้เขาไม่ได้ เห็นไหมทิ้งจีโน่มาแล้วคันหนึ่ง ครับผมก็รู้ในใจแล้วว่า ผมเก็บ ได้3คัน คันที่ออกก่อนหน้าผมแสดงว่าเวลาเนี้ยผมมั่นใจเลยว่าผมนี่ต้อง ติด1ใน5นะฮะ1ใน5ในใจผมคิดว่าติด1ใน5แน่นอนถ้ารถเคคาด้วยกันนะ นอกนั้น ไม่รู้นะฮะแต่ผมก็ภูมิใจนะฮะ มาได้หนูดำมาได้ถึงขั้นนี้วิ่งจนจบเวลานี้ถือว่าโอเคเลย พอมาถึงทางตรงก็ซัดให้ทิ้งห่างนะฮะให้ทิ้งห่างเดี๋ยวเขาจะมาไล่เราตอนที่ทางตรงนี้แหละ โอเคครับผมนะ ก็คิดว่ารอบเนี้ยเนี่ยเวลาดีของผมแล้ว นะครับก็ขับต่อกันยาวๆผมก็พยายามขับทดลองสมรรถนะเนี่ยฮะการเทโค้งผมก็ เบรกไม่ค่อยแตะนะผมบอกได้เลยว่า ตอนที่แรกยังกล้าๆกลัวๆในการเข้าโค้งก็พยายามแตะเบรกแตะเบรกแต่ยิ่งเราแตะเบรกรถมันยิ่งเสียอาการผมก็เลยไม่แตะ มีเท่าไหร่ผมใส่เท่านั้นเลย ไม่เบรกไม่อะไรเลยเหยียบใส่อย่างเดียวนะเริ่มแล้วเริ่มมาเล่นกับรุ่นใหญ่แล้วผมแต่ตามแต่เครื่อง CC มันตามเขาไม่ทันอยู่แหละแต่ก็เริ่มคิดว่าโค้งเนี่ยเราพอจะเล่นเขาได้อยู่ก็เลยลองดู ฮะไอ้ โค้งมาโค้งปุ๊บ แต่ถึงทางตรงก็ เขาก็ทิ้งอยู่ดีนะฮะทางตรงเขาก็ไปแนบ นะให้ไม่มีหันกลับมองหลังนะหันมองหลัง <laughs> โอเค แต่คิดว่ารอบนี้ก็ น่าจะ ทำเวลาได้ดีแล้วนะฮะทุกคน เดี๋ยวก็ มาดูการเข้าทริปจบนะฮะเดี๋ยวเอาเวลาขึ้นให้ดูแล้วกันนะครับ นะฮะก็วิ่งจนครบเวลาครับผมนะก็เดี๋ยว เอารถเข้าที่จอดนะครับ โอเคแล้วก็วิ่งครบจบ โดย ไม่มีปัญหาอะไรเลยนะฮะวิ่งครบ ตามเวลาเขาเลย แต่จริงใครวิ่งรอบนึง2รอบก็ได้นะถ้าคิด ว่าเวลาตัวเองดีก็เข้าแท็กได้เลยนะครับ แต่ผมคิดว่าผมก็ เดี๋ยวเอาให้คุ้มเนาะเอาให้คุ้มว่าเราได้มาแล้วเราต้องศึกษาว่าเส้นทางการขับในสนามมันเป็นยังไงผมก็เลยลองขับให้คุ้มเนี่ย พนักงานก็จะมาเก็บตัวจับเวลานะฮะ ว่าแต่ละคนได้เวลาเท่าไหร่นะ หมายเลขรถเราก็คือ149นะฮะเดี๋ยวผมเอาเวลาขึ้นให้ดูนะครับว่าผมทำเวลาได้ที่เท่าไหร่นะฮะ
และช้าง ในรอบกลุ่มที่3นะครับ ดังนั้นสามารถติดตามได้อยู่บน
โอ้โห โคตรฟุกเลยครับทุกคน เวลาที่เราทำได้นะฮะ อยู่อันดับ 3 นะฮะ ในกลุ่ม K-Car โห ผมนี่โคตรฟุกเลยนะฮะ ต้องบอกก่อนเลยว่าฟุกมาก นะ กับการลงสนามครั้งแรกเราก็พอมี อันดับกับเขาบ้างนะฮะ แต่ในการขับวันที่2ผมไม่ได้ขับนะฮะ เพราะว่าสงสารน้องนะ เพราะเอาแค่มาลอง แบบ เอาฟิลในการลงสนามแค่นั้นเองนะฮะ เอาไว้เผื่อปีหน้าเรามาใหม่เนาะ เราก็สงสารรถกลัวการเกิดอุบัติเหตุเนาะ เพราะว่าเวลาลงสนามอ่ะ เขาก็จะมีกติกาถ้าชนกันขึ้นมาก็ต่างคนต่างซ่อมนะฮะ ซึ่งอะไหล่หนูดำของผมเนี่ย ถ้าโดนมานิดนึงเนี่ยปวดหัวเลย เพราะว่ามันหาไม่ได้นะฮะ ผมก็เลยลงแค่วันแรกวันเดียวนะฮะ เหตุผลของผม ได้แค่นี้ก็ภูมิใจแล้วครับวันแรกนะฮะ ส่วนวันที่2ผมอยู่ อันดับที่ 4 นะ ผมก็เอาเวลาวันแรกนี่แหละไป ลงกับเขานะ ก็ถือว่า ไม่ได้ถ้วยกลับบ้านนะฮะ เขามีแค่ถ้วย 1 2 3 นะ แต่ผมก็ภูมิใจแล้ว กับหนูดำของผมในคลิปนี้นะฮะ โอเค สำหรับคลิปนี้นะฮะ ใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะฮะ อันนี้ก็คือเป็นแรงบันดาลใจในการเล่นรถมิร่าเนาะ สำหรับคนที่ทำสวยๆแรงๆอยู่บ้านก็ เผื่อเสี้ยนคันเร่งก็เอามาลองกันได้นะ ปีหน้าจัดปีละครั้งนะครับทุกคน นะ น่ามางานนี้สนุกมาก มีการถ่ายรูปมี อะไรมากมาย ให้กิจกรรมให้ทำ แล้วก็มีแข่งทางตรงด้วยนะ หนูดำเราไปแข่งทางตรงมาด้วยนะ ก็ นี่ฮะ ลงรถมาได้ก็โม้กันสนุกสนานกันไปนะครับ ใครวิ่งยังไงยังไงก็ นะ แต่ละคนก็คงจะรักรถตัวเองนะฮะ ก็ไม่มีใคร อยากพูด รถตัวเองในทางที่ไม่ดีนะฮะ โอเค ผมก็ให้เกียรติทุกคน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้เราด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ท็อปมิร่าพาตะลุย พาทุกคนมาเที่ยวสนามช้างอย่างเต็มที่นะ เดี๋ยวเก็บภาพสวยๆมาฝากกันนะครับ ไว้คลิปหน้านะ เดี๋ยวมาลงแดกทางตรง ว่าหนูดำของเราจะเฟี้ยวขนาดไหนนะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม คลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ